สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ เป็นยังไงบ้าง สัปดาห์นี้เข้าสู่เดือนกันยาเข้าสู่กลางเดือนแล้วนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ก็จะเป็นของดวงรายสัปดาห์ประจำของชาววันศุกร์และชาววันเสาร์นะ ชาววันศุกร์ชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันนะครับผม ก็อีกเรื่องหนึ่ง Dr. Thames ได้มีโอกาสได้ทำบุญนะครับ เมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของ Dr. Thames เองก็ได้มีโอกาสได้เชิญชวนกัลยาณกัลยาณมิตรแฟนเพจลูกดวงนะครับ ได้มีโอกาสได้ไปทำบุญเลี้ยงอาหารน้องๆคนตาบอดทั้งโรงเรียนนะครับที่มูลนิธิคนตาบอดอนุสาวรีย์ชัยนะครับผมเราแอบตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเราเห็นทุกวันที่ผ่านที่ผ่านมาฝนตก แต่ที่สุดวันนั้นฝนก็ไม่ตกก็เลยโชคดีไปนะครับผมเอาบุญมาฝากทุกๆท่านถึงคุณไม่ได้ไป Dr. Thames ก็ยินดีเอาบุญมาฝากแค่อนุโมทนาสาธุบุญนั้นคุณก็ได้ทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะแฟนเพจลูกดวง หรือว่าคนที่ได้เพิ่งชมคลิปผมนะครับก็ขอให้ได้บุญไปด้วยเช่นกันนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่า สัปดาห์นี้ชาววันศุกร์กับชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ ใครที่ดูที่คลิป reel นะครับ บางครั้งมันอาจจะตัด ถ้ามันตัดก็ไปดู search นะครับ Google หรืออะไรก็ตาม Dr. Thames ช่อง YouTube นะครับ จะดูง่ายกดกระดิ่งได้ได้เลยนะครับผม จะดูได้ง่ายกว่านะครับ ที่ Facebook ก็ได้ครับผม ชาววันศุกร์นะมาดูซิ ชาววันศุกร์สัปดาห์นี้ อุปสรรคเยอะเหลือเกินเนาะทำอะไรก็เหนื่อยเหลือเกินอ่ะมันอาจจะเหนื่อยหลายๆทุกวันแหละ เพราะช่วงนี้ทั้งฝนตกทั้งน้ำท่วมคุณทำอะไรก็อาจจะเหนื่อยกันหน่อย สู้ๆกันนะครับ ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมรถราอะไรก็เช็คกันหน่อยละกันนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องคิดคิดไม่ตกกังวลใจ ยิ่งคิดยิ่งกุ้ม ให้ระวังรักซ้อนรักซ้อนซ่อนชู้รักซ้อนและไพ่ใบนี้พูดถึง แอล จี บี ที ด้วยความรักของ แอล จี บี ที ด้วยอาจจะมีปัญหาหรือต้องคิดอะไรบางอย่างนะครับผมคิดเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆหรือคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสร้างเงินเยอะๆคุณจะได้เงินอะไรบางอย่างนะในช่วงสัปดาห์นี้ จะมีข่าวดีอย่างแน่นอนรอไว้เลยนะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรือความว่าการสร้างครอบครัว หรือความมั่นคงอะไรบางอย่างสำหรับชาววันศุกร์นะชาววันศุกร์ เราก็มาดูกันนะยังไงสุดท้ายปลายทางก็ยังโอเคนะครับผมต่อไปชาววันเสาร์ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ชาววันเสาร์ ชาววันเสาร์สัปดาห์นี้ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด นะ อ่าชาววันเสาร์มีเรื่องราวดีๆนะ อ่ะชาววันเสาร์คุณมีเรื่องลังเลใจอะไรบางอย่างใช่ไหมกำลังจะจะตัดสินใจว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับลังเลใจหัวร้อนด้วยนะครับมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศคิดเรื่องการเงินนะครับผมหาเงินคำว่าครอบครัวและเรื่องของคนรักอาจจะมีการเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคนรักหรือครอบครัวต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยเช่นกันไพ่ใบนี้ My Harry Potter ผมจะเรียกเสมอ Act of War แข่งขันประมูลงานยังไงคุณก็ชนะทำอะไรก็สำ